รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันในรายการรวยทางลัดกับการเกษตรผมแชมป์มังกรเจ็ดน้ำวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษและก็ได้รับเกียรติจากลูกสาวแม่ศรีนะฮะมาเป็นแขกรับเชิญมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษผมขอแนะนำตัวน้องอุ๋มอิ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ๋มอิ๋มสุพัชนาสมศรีค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดมหาพุทธารามนะคะหรือว่าวัดพระโตซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดศรีสะเกษเรียกว่าวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ฮะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่
ก็ ใช่ค่ะเมื่อ
ฮะ
ก่อตั้งเมื่อ200 ปีที่แล้ว
โอ้โหถือว่าเป็นวัดที่เกิดพร้อมกันกับ
ในเมืองศรีสะเกษ
ศรีในเมืองศรีสะเกษเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยประวัติแล้วเนี่ยนะฮะวัด หลวงพ่อโตนะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นพระที่เป็นพระเก่า
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็ ตอนที่เขาย้ายเมืองมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับก็
ก็ได้มาขุดพบตรงนี้
มาขุดพบณจุดตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะณจุดตรงนี้นะคะแต่ก่อนชื่อว่าวัดป่าแดงนะคะซึ่งตรงนี้เป็นป่าแดง
ครับ อืมครับ ครับฮะ
ค่ะก็เลยได้ชื่อวัดป่าแดงหรือว่าวัดพระโตแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดมหาพุทธารามในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งเป็นพระอารามหลวงด้วย
ครับ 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 อ๋อครับ ครับ
ที่นี้นะคะ
งั้นเดี๋ยวต้องขอให้น้องอุ๋มอิ๋มพาไปเที่ยวข้างในได้ไป นมัสการนะฮะหลวงพ่อโตกันครับผม
ค่ะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ครับ
วัดมหาพุทธารามหรือวัดพระโตได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษก็เนื่องมาจากในปีพุทธศักราช 2328 เป็นปีที่เจ้าเมืองศรีสะเกษคนที่สองได้ย้ายเมืองศรีสะเกษมาตั้งบริเวณที่ศาลหลักเมืองในปัจจุบัน และในขณะสร้างเมืองมีคนค้นพบหลวงพ่อโตภายในใจกลางป่าแดง จึงได้สร้างวัดขึ้นบริเวณที่พบหลวงพ่อโต และได้ตั้งชื่อว่าวัดพระโตหรือวัดป่าแดง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดมหาพุทธาราม วัดมหาพุทธารามนั้นเป็นการเอานามวัดพระโตที่แปลว่าวัดพระใหญ่ไปแปลกลับเป็นภาษาบาลี ซึ่งแยกคำดังนี้ มหาแปลว่าโต พุทธะแปลว่าพระ อารามแปลว่าวัด เมื่อนำคำทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเป็นวัดมหาพุทธาราม แปลว่า วัดพระโต หรือวัดพระใหญ่ ซึ่งก็คือนามเดิมของวัดนั่นเองค่ะ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัย ศิลปะนครจำปาสัก มีความสูงจากฐานถึงยอดเกศ 6.85 เมตร หน้าตักกว้าง 3.50 เมตร จุดเด่นคือพระพักตร์กลมกว้าง และพระโอษฐ์หนา